สวัสดีครับ ที่นี่ Money Mind Health ช่องที่จะพาคุณวางแผนเกษียณอย่างมั่นคง อัปเดตข่าวสารการลงทุนแบบเกาะติดทุกยุค เพื่อให้คุณได้สาระดีๆ ทั้งเงิน ความรู้และสุขภาพ พร้อมสำหรับทุกวันของชีวิตหลังเกษียณ เพราะอนาคตที่ดีต้องเริ่มวางแผน และนี่คือประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอคุณวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ คือลองเอาแนวคิดหรือภูมิปัญญาของเล่าปี่เนี่ยมาเชื่อมโยงกับการลงทุนในยุคนี้ดู โดยอิงจากบทความเล่าปี่กับการลงทุน ภูมิปัญญาผู้นำนักลงทุนนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ่อมีบทเรียนอะไรบ้างที่นักลงทุนน่าจะหยิบไปใช้ได้จริง จากแนวทางการสร้างตัวของเล่าปี่
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ปกติเราจะนึกถึงสามก๊ก เรื่องกลยุทธ์ การเมืองการรบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
แต่พอเอามาจับกับการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องเออการยอมรับจุดอ่อนตัวเอง แล้วก็การใช้คนเก่งๆ เนี่ย อันเนี้ยเป็นแก่นเลยไม่ว่ายุคไหนก็ยังสำคัญค่ะ
จริงครับ งั้นเรามาเริ่มที่บทเรียนแรกกันเลย รู้ข้อจำกัดตัวเอง แล้วก็ต้องมีคนเก่งๆ อยู่รอบตัวเหมือนเล่าปี่ไงครับ เขารู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องรบที่สุด แต่เก่งเรื่องซื้อใจคน บทความเขาก็เปรียบเทียบว่านักลงทุนที่ฉลาดเนี่ย ก็ไม่ควรจะลงเงินไปแค่ เพราะว่าเฮ้ยมั่นใจตัวเองมาก
อืม ค่ะ
แต่ต้องหาข้อมูลก่อน หาความเห็นคนอื่นเอ่อหรือหาหลักฐานมายืนยัน
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ว่าหาคนเก่งมาเฉยๆนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความพยายามด้วย อย่างตอนเล่าปี่ไปเชิญขงเบ้งเนี่ย
ครับ ที่ไปสามครั้ง
ใช่ค่ะ ตั้ง สาม ครั้ง มันแสดงว่าเขารู้จริง ๆ ว่าต้องการใคร ต้องการความเชี่ยวชาญแบบไหน ไม่ใช่แค่มีทีมเฉยๆ มันเหมือนกับการที่นักลงทุนต้องเลือกที่ปรึกษา หรือเลือกแหล่งข้อมูลที่มีคุณภาพจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าจะนักวิเคราะห์ รายงานหนังสือต้องใช้เวลาประเมิน
อ่าฮะลงทุนในการหาข้อมูลที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ฟังตามๆกันไป
ถูกต้องค่ะ
อืม เป็นประเด็นที่ดีครับ ต่อไปบทเรียนที่ สอง คือแสร้งโง่เพื่อเปิดใจเรียนรู้ อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก ในมุมนักลงทุนเนี่ย คือไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนทัศนคติที่ยอมรับว่า เฮ้ย ตลาดมันซับซ้อนนะ เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ค่ะ คือเปิดใจฟัง แม้ว่าไอเดียนั้นมันจะดูขัดขัดๆกับที่เราเชื่ออยู่ก็ตาม
ครับผม
ซึ่งการแสร้งโง่ในความหมายนี้ก็คือไม่ยึดติดกับอีโก้หรือว่าความสำเร็จเดิมๆของตัวเอง กล้าที่จะถามคำถามง่ายๆ พื้นฐาน
อืม
เพื่อให้เข้าใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน บางทีคำถามง่ายๆ นี่แหละค่ะที่ทำให้เราเจอจุดที่เรามองข้ามไป เพราะมัวแต่คิดว่ารู้ดีแล้ว
การยอมรับว่า เอ๊ะ เราอาจจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเรียนรู้เลย
แต่ว่าเอ่อที่ว่าแสร้งโง่เปิดใจเนี่ยครับ มันจะต่างกับการที่เราแบบไม่มีจุดยืนของตัวเองเลย แล้วก็ไหลไปตามข้อมูลเรื่อยๆยังไงครับ จะ balance ยังไงดี
คำถามดีค่ะ คือการเปิดใจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีหลักการนะคะ แต่เป็นการแยกแยะให้ออกระหว่าง ข้อมูลใหม่ที่มีประโยชน์ กับเสียงรบกวนหรือกระแส เรายังต้องมีหลักการลงทุนของเราเป็นแกนหลักอยู่ค่ะ แต่ก็พร้อมจะปรับปรุงหลักการนั้น ถ้ามีข้อมูลที่มันหนักแน่นพอมายืนยัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่ข่าวลือความเห็นลอย
ใช่ค่ะ เหมือนเล่าปี่ที่รับฟังขงเบ้ง แต่สุดท้ายการตัดสินใจก็อยู่บนเป้าหมายหลักของตัวเอง คือฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
ๆ เข้าใจชัดเจนขึ้นครับ โอเค บทเรียนที่ สาม ไม่กลัวหุ้นดังถ้าพื้นฐานมันดีจริง ๆ เหมือนเล่าปี่ที่ไม่กลัวใช้คนเก่งอย่างขงเบ้ง หรือกวนอู เตียวหุย แม้ว่าเขาจะเด่นกว่าตัวเองก็ตาม
ค่ะ แต่นักลงทุนบางคนกลับเลี่ยงหุ้นฮิตฮิตเพราะกลัวคนมองว่าตามกระแส กลัวติดดอยอะไรแบบนั้น
ครับ
ซึ่งถ้าคิดแบบเล่าปี่ สิ่งสำคัญคือคุณภาพของหุ้นตัวนั้น ไม่ใช่ว่ามันดังหรือไม่ดัง หรือภาพลักษณ์เราจะเป็นยังไง ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าพื้นฐานมันดีจริง มีอนาคต ก็ไม่เห็นต้องปฏิเสธแค่เพราะว่ามันฮิตเลยค่ะ การกลัวไปเองอาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆ
หัวใจคือวิเคราะห์เองไม่ใช่ตามกระแสหรือสวนกระแสแบบไม่มีเหตุผล
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าการตามหุ้นดัง ๆ ที่คนเชียร์เยอะ ๆ มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนี่ครับ เช่นเราอาจจะไปเข้าซื้อตอนราคามันแพงเกินไปแล้วหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงมีอยู่แล้ว ซึ่งนั่นยิ่งย้ำให้เรากลับไปที่หลักการสำคัญ คือการวิเคราะห์มูลค่าที่แท้จริง เทียบกับราคาตลาด ไม่ใช่แค่ดูว่าดังหรือไม่ดัง เล่าปี่ใช้คนเก่งก็จริง แต่ก็ต้องดูจังหวะ ดูสถานการณ์ ไม่ใช่ใช้พร่ำเพรื่อ
อ่าฮะ ลงทุนหุ้นดังก็ต้องดูจังหวะเข้าซื้อที่เหมาะสมด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่หลับหูหลับตาตาม
เห็นภาพเลยครับ สุดท้ายบทเรียนที่ สี่ มองการลงทุนเหมือนการสร้างอาณาจักร เหมือนเล่าปี่ที่เริ่มจากไม่มีอะไรเลย ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สะสมกำลังคน หาที่มั่น ไม่ใช่แค่หวังรวยเร็ว
ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเล่นหุ้น เก็งกำไรระยะสั้น มาเป็นการสร้าง portfolio ที่เป็นเหมือนอาณาจักรของเรา ต้องวางแผนยาวๆ ลงทุนในการเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็เรื่องสำคัญคือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversify
ๆ ครับ ไม่ใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียว
ใช่ค่ะ หรือไม่ลงทุนในสินทรัพย์อย่างเดียว เหมือนเล่าปี่ที่มีทั้งขุนพลสายบู๊ สายบุ๋น เก่งกันคนละอย่าง ช่วยให้ภาพรวมมันมั่นคงขึ้น
แล้วก็ต้องใช้เวลาเป็นเพื่อน อดทนรอให้มันเติบโต
ใช่ค่ะ การสร้างอาณาจักรต้องใช้เวลา ความอดทนสำคัญมาก
สรุปแล้ว ภูมิปัญญาจากเล่าปี่ที่คุยกันมา ทั้งเรื่องรู้จักตัวเอง ใช้คนให้ถูกงาน เปิดใจเรียนรู้ ไม่ยึดติดอีโก้ กล้าใช้ของดีแม้จะเด่นกว่า และมองภาพยาวๆ แบบสร้างอาณาจักร ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดที่เอ่อนักลงทุนน่าจะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง
ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะว่า ในโลกการลงทุนยุคนี้ที่มันเร็วมาก มี เอ ไอ มีข้อมูลมหาศาล ความผันผวนก็สูง หลักการที่ดูเหมือนจะเก่าแก่เรียบง่ายแบบเล่าปี่เนี่ย มันยังทรงพลังเหมือนเดิมไหม หรือเราต้องตีความปรับใช้อะไรใหม่ให้มันทันกับโลกที่ซับซ้อนขึ้น
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ครับ
ขอบคุณที่รับชม และจากที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ทุกการตัดสินใจวันนี้ คืออนาคตของคุณในวันหน้า กดติดตาม Money Mind Health เราจะเดินไปสู่ความมั่นคงด้วยกัน